เมื่อวานนี่กูไปเบิ่งบักแสงไส้อันหดกระโพดโอ้ยกูเฮ็ดน้ำมึงบ่ได้แล้วเว้ยว่ะ
ยืนเบิ่งเลย
เอ้าไปยืนเผาอยู่นี่
สายสีกับ
บักหาโน่นๆไหลลงไปค่อย
สาย
มันใส่ค่อย
มัน
ง่ายไปใส่บักโน่นไหมเนี่ย
มันปลูกทั้งคู่ครับ มันนี่ปลูกปลูกทั้งคู่อ่ะปลูกมาที่หลังมันนี่ปลูกทั้งคู่ครับ เพราะมันนี่เฮาบ่ได้มันนี่หัวมันลงดิน มันนี่หัวลงดิน แต่เผือกนี่หัวมันอยู่ข้างล่าง หัวมันอยู่ข้างล่างครับ
กูญาติปวดหน้าเผือกเอาเบิดอยู่หรอคนยังกี่ข้าขึ้นตากเดีย
มันมันนี่
โอ้ยเกษตรกรบ่ยอมตากแดดกูก็นายรสชาติ
มันนี่ ปลูกลงใต้คู่นี่ ดินตัวนี้ดินคางนี่เอาไปกบมันด้านนี้ ดินเนี่ยมันเผือกจะเป็นหัวที่โดยสมบูรณ์นี่คือในการกบ ได้ที่เป็นหัวกาว่ากาว่ากบแล้วอีกอาทิตย์หนึงแล้วมันที่ขยับขึ้น มันที่ขยับขึ้นกบจะได้มันที่อีกสักระยะหนึ่งมันก็ขยับขึ้นขยับขึ้นต่อไป
ตัวนี้เป็นเป็นร่องเลยวัน
อีกสามเดือนข้างหน้าอีกสองเดือนข้างหน้าอยู่ทั้งคู่ครับ
โอ้สิเปลี่ยนแปลง
ตัวนี้เป็นร่องน้ำด้วยวัน
เป็นร่องน้ำครับ
กบมันแทงขึ้นหัวใหญ่เห็นว่ากบมันหัว
โอนบ่ได้เนาะว่า
บางกับห้องน้ำที่นี่ที่ร่อง
ลองน้ำอยู่